สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่ค่ะ และก็ผู้ที่เข้าชมคลิปนะคะ นี่ช่องวดี ชาแนลค่ะ ผู้ป่วยโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงนะคะ แพ้ภูมิตัวเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง ดิฉันก็อยู่ในเคสที่แย่อยู่ค่ะ แย่แย่ ก็คือไม่ได้ทำคลิปมา2วันละ 2-3 วันละ คือช่วงนี้ยุ่งมากค่ะ ดิฉันจะไปมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงมาก ก็คือนอกจากตัวเองป่วยแล้วเนาะ พ่อก็ต้องล้างแผลหมากัดทุกวัน ก็ต้องพาไปทุกวันนะคะ แล้วก็แม่เองก็ไม่ค่อยไหวใช่ไหม ตัวเองก็ป่วยค่ะ เลยแย่ไปเลย ไม่ได้ทำคลิปมา 2-3 วันแล้วค่ะ บางครั้งนะคะ เราก็มีกำลังใจสู้ แต่บางครั้งกำลังใจมันก็หมดนะคะ มันเลยแย่ แย่มา 2-3 วันแล้วค่ะ กำลังใจไม่มี มันท้อค่ะ บางทีมันก็ท้อ เราก็ว่าเราเก่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ไหว ก็ทุกปัญหามีทางออก ก็ต้องคิดอย่างนั้นนะคะ เราต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเราเอง เดี๋ยวอะไรก็จะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้น วันต่อไปมันจะดีขึ้น เราก็ต้องคอยคิดอย่างนี้ตลอดละค่ะ ยิ้มเข้าไว้ ก็ช่วงป่วยนี้ก็มันต้องไปโรงพยาบาลกันบ่อยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาฟัง YouTube เท่าไหร่ แต่พอเข้าไปฟังนะคะ จะว่าไป ดิฉันก็เสื่อมความนับถือบางช่องค่ะ ไม่เลือกจะพูดให้ตัวเองดูดีดูหรูยังไงก็ตามเนาะ แต่บางทีการกระทำมันไม่ใช่ เขาคิดว่าใช่ แต่มันไม่ใช่ คนฟังเขาไม่ใช่ FC ก็ไม่ใช่โรคจิตหรอกค่ะ เขาไม่ได้อยากให้คุณไปทะเลาะไปตีกับใครไปด่าใครสามหาวสี่หาวอะไรหรอกค่ะ แต่บางทีดิฉันว่าดิฉันนี่นิ่งๆ ฟังยังสะดุดหู แต่ดิฉันจะไม่ด่าค่ะ ไม่คอมเมนต์อะไรที่แบบด่าให้สาดเสียเทเสีย เพราะอารมณ์ไม่ได้ถึงขั้นต้องเกลียดต้องชังกันขนาดนั้น แต่เป็นว่า ในเมื่อพูดแปลงๆเราก็ไม่ต้องฟังเขาดีกว่า เพราะฟังแล้วมันก็จะเกิดโมหะ ก็เลยเฟดตัวลง คาดว่าหลายคนก็คงเฟด คนที่นิสัยเหมือนดิฉันนี่ก็คือพวกฟังแต่ไม่ชอบด่าทออะไรเงี้ยค่ะ น่าจะถึงเวลาที่ต้องเฟดตัวออก เพราะว่า มันหมดความ นับถืออ่ะ ไม่รู้สิคะ จะอะไรเป็นเหตุก็ไม่รู้ล่ะ มันมีอย่างหนึ่งเป็นเหตุสังเกตได้ ทำให้ คำพูดคำจาเปลี่ยนไป เท่าที่เห็นนะ ก็เดาเอาละค่ะ อาจจะเดาไม่ถูกก็ได้ แต่รู้สึกว่าอะไรมันเกิดขึ้นมาหนึ่งสิ่ง และทำให้อาการเปลี่ยนไป คำพูดเปลี่ยนไป ก็ช่องที่สนับสนุน ก็สนับสนุนกันเนาะ เขาไม่ได้มาสนใจเลยค่ะ ช่องเล็กๆอย่างดิฉัน ช่องที่แบบ เอ้ย คนติดตามนิดน้อย ยังไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มาสนใจหรอก แต่ถ้าช่องแบบนี้ถอนจากคุณ เพราะว่าส่วนใหญ่ของคุณก็คือเป็นช่องที่ ประมาณดิฉันเนี่ยนะ เยอะนะ แล้วคนที่ใช้สมองก็เยอะ ไม่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังหูซ้ายแล้วอุดตันเลย ไม่เข้าหูขวาแล้วอะไรเงี้ย คนเขามีสมองคิด เขาเลย สะกิดใจนิดนึง ในการที่พูด มันแปลกๆนะคะ บอกแล้วว่ามันแปลกๆ เยินยอ เยินยอแต่สิ่งดีๆ จะมาล้างขาวให้เขา ฟอกขาวให้เขาเหรอคะ ดิฉันมีคำถามว่าจะฟอกขาวให้เขาเหรอ เขาเป็นคนที่ ถูกคำสั่งศาลแล้วว่าเป็นคน ประมาณนั้น แต่รู้สึกจะมาพูด เอาส่วนดีๆมาพูด ฟอกขาว พูด ให้กำลังใจเขาในส่วนดี มันไม่ใช่ไหม <laughs> มันตลก ขอร้องเลยนะคะ ช่องที่เป็น อะไรอะ YouTube เพื่อนร่วมทาง อย่าไปโกรธแทนเขาค่ะ เพราะเขาทำตัวเอง คุณไม่ต้องไปโกรธช่องอื่น ไปประชดประชันช่องอื่นหรอกนะว่าเขา ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ดิฉันก็เห็นนะคะ ช่องทนายอะค่ะ บางท่าน คือใครเป็นศัตรูเขาก็จัดการหมดอะเขาจัดการทุกเรื่อง นั่นก็เป็นเรื่องของเขา เพราะเขาเป็นศัตรูกัน เขาจะจัดการกัน มันก็เรื่องของเขา เราอย่าไป เข้าข้างคนและจนไปโจมตีกับคนอื่น ไปเหน็บแนมคนอื่น มันก็ไม่ดีค่ะ เขาทำตัว เราแค่ให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง ให้เขาแก้ปัญหาเอง เพราะเขาแก่แล้วอะ แก่ๆด้วยกันแล้วนะ ดูๆแล้วยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็ไม่ได้มีเด็กเลยอะไม่ต่ำกว่า 45 สักคนหนึ่งอะ เท่าที่เห็นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ เท่าที่ดิฉันติดตามนี่จะอายุเยอะๆแล้ว ไม่ต่ำกว่า 40 สักคน อ๋อ มีเด็กๆ ไอ้พวกเด็กๆก็มีอยู่ แต่ว่าเขาจะเปิดเพลงเขาจะอะไร เขาไม่มาวิจารณ์ข่าว ไม่มาคุยข่าวอะไรอะค่ะ เขาก็จะ เปิดเพลงนู่นนี่ เด็กๆเขางุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง ก็มีน้องเลมอนกับน้องแมงกะนูน งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง เดี๋ยวพอทำคลิปเสร็จดิฉันก็จะไปฟังแล้วค่ะ ป๋าหนุ่ยเทวดา จันสี ชอบ จันสี ชนมจิต 10G ลุงมงคล พี่หลวงมาไกล แต่เห็นเขาว่าเขาจะหยุดไปพักใหญ่ ให้เขาสงบจิตใจเนาะ เขาก็มีปัญหาของเขาเนาะ คนเรามันมีปัญหาทั้งนั้นนะคะ แก้ไขด้วยการสงบจิตใจ ตัวเองต้องช่วยตัวเองล่ะค่ะ คนอื่นรอบกายก็ไม่ต้องไปทำให้เขาปะทุโกรธคนนู้นคนนี้หรอกนะคะ มีคนเขาอยากจะเตือนแต่ว่า เตือนแล้วโกรธอ่ะ ก็อย่าไปเตือนเขา คนเราเตือนได้ค่อยเตือน เตือนไม่ได้อย่าไปเตือน แล้วก็ไปฟัง ทนายสมเกียรติ จอนนี่แฟมิลี่เขาเปลี่ยนช่องจำไม่ได้แล้ว เดย์ชาแนล ชอบ เดย์ชาแนล ขยันทำงาน ขยันขายของเลี้ยงครอบครัวเนาะ ก็เป็นน้องเยอะแหละค่ะ เดย์ชาแนล ขยันมาก ขอบคุณนะคะ น้องเดย์ที่อุตส่าห์ cheer up <laughs> อุตส่าห์ให้กำลังใจพี่เนาะ ขอบคุณมากค่ะ ผู้ป่วย SLE คนนี้ก็มีกำลังใจเยอะ จะเป็นเสียงสองเสียงอะไรก็ได้ค่ะ แค่มากดติดตาม กดไลค์ กดไลค์ไม่เท่าไหร่ค่ะ คลิปแต่ละคลิปดิฉันมีไลค์นิดน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วสบายใจ ทำแล้วมีรอยยิ้ม ก็แล้วช่องอะไรอีก ฟ้าแอนแม็ก ชวนคุย ป้าบุหลัน บารสี มุนีชาแนล ยมทูตชาแนล แล้วก็ ป้าส้มโอ <laughs> เขาชื่ออะไรนะ ส้มโอ ชวนคุยหรืออะไรอ่ะ เจ๊ส้มชวนคุยหรืออะไรนะ จำไม่ค่อยได้ ก็ฟังหมดละค่ะ 10G แสวงเครื่อง ตั้มก่อการดี ป้อมคนมองข่าว ตุ๊กติ๊ก ถ้าเจอกดไลค์หมดเลยค่ะ แล้วก็ฟัง ตลกดี ตั้มก่อการดีตลก ชอบค่ะ ช่องไหนตลกตลกเนี้ยจะชอบฟัง แต่ไม่ชอบช่องที่ด่าทอเหน็บแนมหรือไปรุมสกรรมกันนะคะ ไม่ชอบ ก็เลยจะไม่ฟัง คาดว่า FC หลายท่านก็คงเป็นเด็กฉันคงเบื่อแล้ว ถ้าพวกอย่างนี้เนาะ อ๋อ แล้วก็โหระพาวาไรตี้2โหระพาก็ยังฟังอยู่ค่ะ บางครั้งถ้าเราฟังอะไรแล้วอ่ะ มันไม่ทำให้เราสบายใจก็อย่าไปฟัง ก็อย่าไปด่าเขาค่ะ ปล่อยเขาเถอะ เขาทำมาหากินเนาะ คอนเทนต์เขาก็ทำมาหากิน เขาต้องมีรายได้จาก YouTube เพราะฉะนั้น อะไรที่มันไม่ถูกหูเรา เราก็ไม่ต้องไปฟัง แล้วเราจะไม่เกิดโมหะค่ะ คนไหนฟังแล้วสนุกสนาน ตลก อะไรเงี้ย เราก็ฟังต่อเนาะ ก็มันอยู่ที่เราแหละ ก็อย่าไปอะไรมากเลยเนาะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจผู้ป่วย SLE คนนี้นะคะ ขอให้ผู้ป่วย SLE ทุกท่านนะคะ จงเข้มแข็ง สู้ต่อโรคภัยนะคะ ดิฉันรู้ว่ามันเจ็บปวดทรมานมาก เราต้องกินสารสเตียรอยด์นะคะ มันชื่อยาเพนิซิโลน เพอร์นิซิโลน ตัวเพอร์ ถ้า SLE เราจะพูดว่าเพอร์ กินเพอร์กี่เม็ดอะไรเงี้ย เพอร์นิซิโลนคือสารสเตียรอยด์ค่ะ ระงับอาการอักเสบข้อทุกข้อ ถ้าพวกเราไม่ได้กินเนี่ย เราไม่สามารถจะลุกเดินได้หรือว่าทำอะไรได้เลยค่ะ เพราะมันปวดมาก ทุกข้อกระดูกอ่อนนะคะ